ผมสวัสดีครับผม มาเลาะไฮ่เลาะสวนเลาะท่งเลาะทาเลาะนา มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม ก็เราไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็น เราก็พา FC มาดูบรรยากาศยามแลงนะครับผม นี่ ตอนนี้สายไฟเอาออกแล้ว มันคือจึ้ง มันคือสวยมาก คือมันสวยมาก คือมันสวย สวยมากครับผม กับบรรยากาศยามแลงอย่างนี้นะครับผมเนาะ มี คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คือคิดไว้ว่าตรงเนี้ย ผมจะทำบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่งนะครับผม ไว้นอนดูพระอาทิตย์ตกดิน เคยคิดไว้ เคยคิดไว้นะ ตรงมุมสระมุมโน้นนะ แต่รอขุดสระก่อน ขุดสระพวกนี้ออกก่อนนะ ก็คือขุดสระพวกนี้ให้มันสระ แล้วก็ตรงโน้นมันจะได้มีที่ปลูกบ้านเยอะๆ นะครับ เคยคิดไว้นะครับผม แต่รอก่อนนะครับผม ขุดสระขุดหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว เคลียร์สระนะ คือ แต่มุมนี้ก็สวยนะ มุมนี้คือ มุมนี้ถ้าทำมุมนี้ก็จะติดรั้วหน้าบ้าน มีต้นไม้มีอะไรนะครับผม ถ้าแบบมีกระต๊อบอีกหลังนึง แต่ว่ามันเป็นโครงการซื่อๆ เด้อ FC อย่าสิเว้าว่าผมสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ที่จริงอะผมชอบทำ ผมชอบทำ ชอบทำก็คือแบบโครงการนั่นโครงการนี่ ทำนั่นทำนี่ ผมอยากเฮ็ด ไม่ใช่ว่าผมชอบทำหรอก ผมอยากทำ ผมแค่อยากทำเฉยๆ เนี่ย โอ้ ข่า ดอกข่า ดอกข่า เป็นคนมีข่าด้วยนี่ ข่าเป็นดอกแล้ว เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะ อร่อยนะ FC นะ ดอกข่านะ เนี่ย ดอกข่าเป็นดอกแล้วเนี่ย นะ แต่คือมุมนี้คือแบบสวยมาก แล้วมันบรรยากาศมันรับด้วยนะ FC นะ ดูสิ โอ้ย สวยอะ สุดยอดกับบรรยากาศ FC ดูบรรยากาศนะครับผมเนาะ พาพวกเจ้า สิพาพวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อ บรรยากาศนี่ครับผม พาพวกเจ้าบุป่าหญ้านะ เลาะพา FC ตะลุยป่าหญ้าดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับผมเนาะ สุดยอดกับบรรยากาศ FC เนาะ สุดยอดอีหลี บุป่าหญ้านี่แหละ เป็นไดบูป่าหญ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งพระอาทิตย์ ครับผม บ่บูป่าหญ้าก็งามอยู่ นี่ครับผม บรรยากาศ โอ้ สุดยอดมาก FC เนาะ บรรยากาศสวยๆ แบบนี้นะ กับบ้านเราแบบนี้นะครับผม บ้านเฮาเนาะ สุดยอด สุดยอด โอ้ สวยๆ นะครับ บรรยากาศสวยๆ FC เอ้ย งามคักงามแน่ บรรยากาศแบบนี้นะครับผม หาเบิ่งบ่ได้เด้ นำเมนในเมืองบ่เห็นเด้ครับผม แบบนี้ พาดูบรรยากาศยามมื้อแลงแบบสวยๆ นะครับผม บู เอา มันบ่เห็น กล้อง ใส่กล้องหนามันบ่เห็นนะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ผ้าเย็นนะครับผม สวย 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 ถ้าใส่กล้องหลังนี่สวยมากเลย กับบรรยากาศยามมื้อแลง มาดูเถียงนาน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง หญ้าเริ่มเยอะแล้วอะ ยังไม่ได้ไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าเลย หญ้าเริ่มเยอะ หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว ฝนตกหญ้ามันก็ขึ้นนะครับผมเนาะ โอ้ บักม่วงเราใหญ่แล้ว ว่าสิมาเอาบักม่วงไปเฮ็ดน้ำปลาหวาน ก็เลยลืมเลยมื้อนี้นะครับผม พา FC เลาะดูบรรยากาศ เบิ่งบักม่วงพ่อใหญ่ทน ว่าสิเฮ็ดบักม่วงน้ำปลาหวานก็เลยลืม เอาเป็นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นค่อยกินยามเที่ยง พรุ่งนี้น่าจะทำบันไดแต่เช้า อีกวันหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว เหลือขั้นสุดท้ายแล้วครับผม เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว โอ้ ดอกแก้วเพิ่น ดอกแก้ว เบิ่งบรรยากาศโลดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีเด้ ข่อยบ่ได้โม้เด้ ไม่ได้โม้นะ บรรยากาศนี่ นี่บ้านน้อย บ้านน้อยหลังหนึ่ง แล้วมีกระต๊อบอยู่หน้าบ้าน โอ้ สุดยอด สุดยอดกับบรรยากาศเอฟซี พวกเจ้าเบิ่ง เอาอะไรเยอะแยะชีวิตคนเรา แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็สุขแล้ว เออ เลยสุขแล้วนี่หว่า เลยสุขแล้ว แค่นี้ก็เลยสุขแล้ว เออ สุดยอด สุดยอดกับบรรยากาศนะ เลยสุขแล้วจนวันอาทิตย์แล้วนะ <laughs> ไปหาเบิ่งเก็บผักบุ้งกัน สำรวจป่า นี่ครับผม ลงมาข้างล่าง ไอ้ตั้งเสาสองเสานี้ผมจะทำระเบียงออกมานะ ไอ้ที่ตั้งเสาไว้เนี่ย ไม่ต้องห่วง จะทำอยู่ อันนี้โครงการของผม คือเราจะทำ เอา ตรงนี้มีน้ำขังอีกแล้ว ตรงนี้มีน้ำอีกแล้ว โอ้ มีดอกบัวด้วยนะ คือตอนนี้คือแถวนี้มันมีทั้งหนูทั้งอะไรนะ มาหาอยู่หากินแถวนี้นะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทางเดินหนู คอกหนู บ้านเฮาเอิ้นคอกหนูนะครับผม เออ โอ้ ผักบุ้งหลายแท้วะ อันนี้ย่างลงมาอย่างว่าหยัง ย่างลงมาหยังเด้ ย่างมาเก็บผักบุ้ง ไปต้มมาม่ามื้อแลง ขี้เกียจออกไปข้างนอกนะครับผม มีมาม่า พอดีเมื่อวานซื้อมาม่ามาไว้ ก็เลยมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งหมาเยี่ยวใส่ เออ ผักบุ้งหมาเยี่ยวใส่คือว่าล่ะ <laughs> ผักบุ้งหมาเยี่ยวใส่ก็เลยมาเก็บ โอ้ มันยอดขาวๆ นี่ โอ้ย สวยๆ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ นี่นี่นี่ เบิ่งยอดผักบุ้งข่อยแหน่ งามบ่ พวกเจ้าว่า เออ ข่อยหาเด็ดเอาแต่ยอดงามๆ เด้นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ ยอดผักบุ้งนี่ ยอดสวยๆ นะครับผม ยอดผักบุ้งหมาเยี่ยวใส่นะครับผม <laughs> เนี่ย ยอดผักบุ้ง สวยๆ นะครับ ยอดสวยๆ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะ ที่จริงมันมีอีกยอดนะ แบบยอดใหญ่ๆ นะ FC ผักบุ้งที่นี่มันจะออกเป็นยอดขาวแบบนี้เลยนะเนี่ย ยอดขาวๆ แบบนี้นะ มันก็สุดยอดอยู่นี่แล้วครับผม สุดยอดนี่แหละ สุดยอดผักบุ้งนี่แหละ ต้มมาม่า ผัดมาม่าใส่ผักบุ้งนะ อู้ย อันนี้ นี่ยอดอันนี้ความนี่ ยอดใหญ่ๆ นี่ ยอดใหญ่ๆ โอ้ สุดยอด พี่แม่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บไหม FC กินกับตำบักหุ่งเนาะ อุ้ย สุดยอดมันอยู่นี่แล้ว สุดยอดผักบุ้ง อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละครับผม หาอยู่หากินจังซี่ล่ะ ลงมานี่ ลงมาหาอันเด็ดยอดผักบุ้งไปต้มใส่มาม่ากันเด้ ประเด็นคือ มีหม้อหุงข้าว มีกับข้าว มีของทำกับข้าวในตู้เย็นแบบของสำเร็จรูป ก็คือพวกไข่ พวกหมู จะผัดกะเพราหรืออะไรก็ได้นะ แต่ไม่อะ คือถ้าทำอย่างนั้นมันหลายอย่าง คือถ้าเราต้มมาม่าคือจบอะ จะกินกี่ห่อ คือจบ จบเลย ทีเดียวจบ ต้มมาม่า ไม่ต้องไปยุ่งยากหาเครื่องปรุง เติมเครื่องปรุงอะไรมากมาย อยู่ผู้เดียวครับผม อยู่ง่ายกินง่ายครับผม อยู่คนง่ายกินง่าย นี่ละ ไทบ้านเฮา แค่นี้ก็เลยสุขแล้วนะ ส่ำนี้ก็เลยสุขแล้วนะครับผม เพราะว่ามันสิเป็น เนี่ย ทุ่งหญ้าเขียวๆ บรรยากาศสวยๆ นะ FC โอ้ แก้ว ทุ่งหญ้าเขียวๆ กับบรรยากาศ นี่ครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจี กับบรรยากาศสวยๆ นะคุณนะ สุดยอดอีหลีนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ผักบุ้งแล้ว ได้ผักบุ้งแล้ว ต้มใส่มาม่า